สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สัมมาสมาธินะครับเป็นไปเพื่อความดับทุกข์และความเจริญเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกัน คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะก็เข้าใจว่าสมาธิเนี่ยเป็นอยู่ด้วยกันหมดนะครับนั่นคือความสงบนะความตั้งมั่นนะความแน่วแน่แต่จริงๆแล้วเนี่ยสมาธิยังมีสัมมาสมาธิแล้วก็มิจฉาสมาธิด้วยนะครับซึ่งมีความแตกต่างกัน ประการแรกนะครับสัมมาสมาธิเนี่ยจะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์และความเจริญแต่ว่าถ้าเป็นมิจฉาสมาธิเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่อทำให้เราเกิดทุกข์แล้วก็ จะเกิดความเสื่อมได้ในอนาคตนะครับรวมถึงนะมิจฉาสมาธินะนำพาเราสู่นรกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสัมมาสมาธิเนี่ยแตกต่างนะจากมิจฉาสมาธินะตรงนี้นะครับ มันคำว่าสัมมาสมาธิจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแยกเป็นเอกเทศได้นะ สัมมาสมาธิเนี่ยจะไปผสมกับมิจฉาอาชีวะมิจฉากัมมันตะมิจฉาวาจามิจฉาวายามะนะมิจฉาสติ มิจฉาสังกัปปะมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นสัมมาสมาธิเนี่ยจะเกิดขึ้นนะพร้อมๆกับนะครับสัมมา อาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสังกัปปะแล้วก็สัมมาทิฏฐินั่นเองนะเพราะว่า เป้าหมายสำคัญของสัมมาสมาธิเนี่ยก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์นะเพราะอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ย นะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะรวมกันนะเป็นมรรคสมังคีนะภายใต้หนึ่งขณะจิตนะครับของสัมมาสมาธิ ก็คือจิตนะที่เป็นสมาธิมีความตั้งมั่นแน่วแน่นะครับอยู่บนความถูกต้องทั้งหลายนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดมิจฉาสมาธิเนี่ยก็คือความตั้งมั่นความแน่วแน่เหมือนกันนะแต่ว่าเราเคยเห็นไหมครับคนที่ตั้งมั่นแน่วแน่ในการขโมยนะคนที่ตั้งมั่นแน่วแน่ในการวางแผนร้ายนะที่อยากคิดฆ่าทำร้ายทำลายผู้อื่นนะคนที่มีสมาธิแน่วแน่ในการประกอบนะครับมิจฉาอาชีวะมิจฉากัมมันตะมิจฉาวาจา นะพยายามจะปั้นเรื่องแต่งเรื่องนะใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานาเนี่ย อันนี้ก็คือเกิดจากพวกบรรดามิจฉาอาชีวะมิจฉากัมมันตะมิจฉา วาจามิจฉาวายามะมิจฉาสติมิจฉาสังกัปปะแล้วก็มิจฉาทิฏฐินั่นเองนะนี่คือความแตกต่างนะครับ มันสัมมาสมาธิเนี่ยเราตรวจสอบดูก่อนนะไม่ใช่บอกว่าโอ้เรามีสมาธิแล้วดีแล้วนะ สมาธิของเราเนี่ยถ้าศีลไม่บริสุทธิ์นะมันองค์ประกอบของศีลเนี่ยคือสัมมาชีวะ สัมมากัมมันตะสัมมาวาจานะถ้าเกิดว่าสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาของเราเนี่ย เป็นสิ่งถูกต้องแล้วพูดง่ายศีลเราบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นสมาธิที่เราพัฒนาไปด้วยความเพียรพยายามสัมมาวายามะ นะครับก็จะไปสู่สัมมาสมาธิเพื่อเป็นบาทฐานไปสู่การปรับความคิดความเห็นที่ถูกต้องนะสัมมาสังกัปปะแล้วก็สัมมาทิฏฐิในที่สุดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของสัมมาสมาธิหลายคนอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจ บางคนคิดว่าตัวเองมีความตั้งมั่นมีความอดทนมีความแน่วแน่ในการทำการงานทั้งหลายแต่ปรากฏว่าการงานคำพูดต่างๆมันไม่บริสุทธิ์ นะไม่ได้อยู่ภายใต้ศีลห้าอย่างเงี้ย นะเราไม่รู้ว่าไอ้นั่นน่ะจริงๆมันไม่ใช่สัมมาสมาธินะมันอาจจะเป็นมิจฉาสมาธิ เป็นสมาธิเป็นไปเพื่อการโกงนะการกินการทุจริตคอร์รัปชัน นะการว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะเป็นไปนะเพื่อการก่อทุกข์ซะมากกว่าไม่ใช่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์นะครับและเป็นไปเพื่อความเสื่อมซะมากกว่าไม่ได้เป็นไปนะเพื่อความเจริญนะครับวันนี้จึงนำหัวข้อนี้ มาเล่าสู่กันฟังนะให้เป็นข้อคิดพิจารณานะครับว่าสัมมาสมาธิเนี่ยนะแตกต่างจากมิจฉาสมาธิอย่างไรนะครับสิ่งหนึ่งเป็นไปเพื่อความดับทุกข์และความเจริญแต่อีกสิ่งหนึ่งเป็นไปเพื่อความทุกข์และความเสื่อมนั่นเองและสามารถนำพาลงไปสู่นรกได้เช่นเดียวกันนะสำหรับผู้ที่มีมิจฉาสมาธิหรือผู้ที่นะได้อภิญญานะได้ฤทธิ์ได้เดชอะไรต่างๆเนี่ยแต่ ยังเป็นมิจฉาอยู่ความ เห็นที่ผิดอยู่อันนี้ก็น่ากลัวนะครับโดยเฉพาะมิจฉาทิฏฐิน่ากลัวที่สุดในการเดินทางท่องในสังสารวัฏนี้นะครับก็โปรดฟังพิจารณาให้ได้สาระประโยชน์กันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ